นั่นไง แล้วไงต่อทีนี้
พี่เคพี่
เฮ้ยอันนั้นใครอ่ะ
ชุบเลยนะครับ
ชุบเลยครับ
เฮ้ยใครอ่ะบนสุดอ่ะ
ชุบได้เลยครับล็อกล็อกประตูด้วยล็อกประตู
เช็คประตูเช็คประตูกันครับเช็คประตู
มีตัวแน่เลยข้างบนสุดอ่ะ
เนี่ยใส่บินนะครับ
คนแบวเลย
จับมาใหม่
เออเอาดิ
หมอขอใส่บินนะครับ
จับมาไหมอ่ะเออเอาดิเอาดิ
ครับใจเย็นก่อนนะครับทุกคนครับ
หลักฐานเยอะละน่าไหวอยู่
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
สมิธสมิธสมิธเดี๋ยวสมิธดูข้างบนนะเดี๋ยวผมกับพี่เคสอบสวน
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
ไอ้เบิร์ดมึงอย่าห้าวเยอะไอ้สัตว์
ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่
ครับ
ขอใส่บินนะครับ
เคบอกเคงง
กูอ่ะมึงมึงเกี่ยวอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์
ในคอกหรือเปล่าในคอกอ่ะเขาก็ช่วยกันไง
ลุมนี่หว่าไอ้เหี้ย
เคบอกเคงง
ไม่เจ๋งนี่หว่าไอ้สัตว์
เคโดนคนดู spoil แล้วแต่เคก็ต้องทำเป็นไม่รู้
ออกไปมึงเจอกันแค่นั้นแหละ
เอาเอาเอาได้หมดอ่ะได้หมดอยู่แล้ว พร้อม
เอเคไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะโรเบิร์ตรบกวนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบสวนนะครับ
ได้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 
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
มาหน่อยครับ
ให้ให้น้าก่อนเลยน้าคนแรกก่อนเลย
ไอ้เหี้ยไปกับชักดีกว่า
บอกบอกว่าเราตี
แล้วจับผมมาทำไมครับเนี่ย
ไอ้ชักเดี๋ยวมึงก็โดนด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงก็โดนด้วยมึงไก่เบิร์ดไอ้สัตว์
ปนกันเองทำไมลุง
ถ้ามึงไม่เอาคนมันลุมพวกกูอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย ใครเขายึดแอคตรงนี้เนี่ย
ไอพี่เองน้อง เป็นอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเบิร์ดไอ้ชักไงไอ้สัตว์
เรื่องนั้นคดีที่เรา
ทรยศตลอดที่ไอ้นี่ไอ้ชักกับโรเบิร์ตทรยศเราเหรอ
ตอนนี้เราจะพาออกมาพักไง
อ๋อไอ้เหี้ยมันไม่เห็นด้วยใช่ปะมันไม่เห็นด้วยใช่ปะไอ้เหี้ยได้ ไอ้เหี้ยพี่มันเพิ่งมาไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยฟาร์มดีๆโดนปล้นเฉย สภาพอย่างกูนี่จะฟาร์ม เจ็บรอยหายไปหมดอะเฮียขอคืนอะ
สลบอยู่ข้างหน้าไปช่วยหน่อย ผม โดนรถชนอ่ะ
หน้าไหนครับ
เนี่ยเนี่ยหน้าสอนอเนี่ย
ไงต่อละทีนี้ ไงต่อละทีนี้ จะรอดไปได้ น้ำเบิดโดนสายสวนเลยยาวอ่ะเฮีย
หมอจะออกเหรอ
มีเคสคนสลบข้างหน้าอะสอนออยู่คนหนึ่งครับ
คุณครับคุณครับ ขอขออนุญาตครับตามผมมาหน่อย
นะครับ
ดูดูดีๆนะ
เท่าไหร่
พยายามระวัง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อะไรมันเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่าครับผมชี้แจงนะครับ
ทำไมถึง ทำไมถึงอยู่ในตรงจุดเกิดเหตุ
เออผมกำลัง ฟาร์มอยู่ครับ แล้วก็มีคนมาปล้นผมก็เลยสู้ครับ
ฟาร์มอยู่ อ๋อ
อยู่กับใครครับไปฟาร์มกับใคร
อืมอยู่กับหัวฟ้าครับชื่อชื่อเบลครับ อยู่หน้าสอนอเนี่ย
อ๋ออยู่หน้าสอนอมีมีพยานยืนยันที่อยู่
ใช่ครับมีครับมี
ชื่อคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อชักครับ
อ๋อชักนมมีบัตรแก๊งไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อคุณไม่ได้อยู่ เจ เค เหรอ
อ๋อไม่ครับพอดีมีปัญหากันนิดหน่อย
ออกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วตรงตรงที่เกิดเหตุเนี่ยครับเมื่อกี้น้าโรเบิร์ตเขาอยู่ด้วยไหมครับตอนที่คุณมาฟาร์มหรือว่าเขาเพิ่งมา
อยู่ได้สักพักแล้วนะครับ
เห็นแล้วว่ามี ชุด เจ เค อยู่ตรงนั้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เจ เค มากี่คนนะครับ
ผมไม่แน่ใจอะเห็นน้าคนเดียวครับ
หน้าเขาใส่หน้ากากอะไรเอ่ย
ไม่ใส่นะผมเห็นอะ
อืมก็คือไม่ก็คือว่าที่คุณเห็นก็คือไม่ใส่หน้ากากก็เลยจำได้ว่าเป็นน้า
ไม่ใส่ เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
โอเคครับโอเค
แล้วแล้วแล้วทำไมคุณถึงสู้อะครับ คุณสู้กับโจรเหรอครับ หรือว่ายังไง
ก็เขาจะปล้นครับ ผมไม่ยอมแล้วก็
คุณใช้คุณใช้อาวุธอะไรครับคุณใช้อาวุธอะไร
เออปากหลามครับ
ปากหลามนะโอเค โจรเข้ามากันกี่คนอ่ะ คุณเห็นไหมที่จำนวนที่เขาเข้ามา
สามสี่คนครับไม่แน่ใจชุดแดง
สามสี่ชุดแดงๆ
ก็คือชุดแดงทุกคนใช่ไหมครับ
ชุดแดงที่อยู่ในห้องนั้น
ใช่ครับจะเป็นชุดแดงหมดหมดเลยมั้ง
ต้องไหม แบบนั้นเลยใช่ไหมโอเคโอเค
ขอสอบถามหนะครับ ขอสอบถามนะครับว่าตอนที่เขาเข้ามาปล้นเนี่ย คือเขาเข้ามาในรูปแบบไหนครับ เข้ามาแล้วก็ขอปล้นเลยหรือว่ายังไง
อืมจะขอปล้นครับ แล้วก็แทงเลยอะ
คือพุ่งมาที่คุณเลยเหรอครับ หรือว่าไปที่ประชาชน
ไปไปคนอื่นก่อนครับ แล้วผมเห็นผมก็เลย ผมก็จะโดนเหมือนกันนะถ้าถ้าไม่คุกเข่าคือโดนแน่ๆผมก็เลยสู้ไปเลยครับเพราะผมก็ช่วยเยอะอยู่ตรงนั้น
ช่วย
อืมคือเขาแบบไปไปที่หลายๆก็คือเขาจอดรถปุ๊บเขาก็เริ่มปล้นเลยใช่ไหมครับ แล้วที่เขาแจ้งมาในทวิตอะครับ ว่าเป็นรถรุ่นนี้ป้ายทะเบียนเนี้ย คุณเห็นไหมครับ ว่ารถเขามาแล้ว
เห็นรถซีวิกคันนั้นไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นคัน
หรือว่าเพิ่งเห็นตอนเขาปล้น
ผมเห็นตอนเขาวิ่งลงมาแล้วผมไม่ได้ไม่ได้มองว่ารถอะไรไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
โอเค
เนียน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณนั่งอย่างแอคเลย แล้วคุณนั่งอย่างแอคเลยสัสเออคุณก็น่ารอดเฮีย
อันแน่อ่าชุดแดงครับ ขอหนึ่งคนครับ คนนี้ก่อนก็ได้
แล้วไอ้นี่ใครว่าไอ้นี่ใคร
สอบสวนทีละคนนะ
อยู่ๆก็เข้ามาแทง
ชักมีอะไรมึงแบนกิฟมาให้กูก่อนเลยด่วนๆหนึ่งสี่เก้า
ไม่มีอะไรเหลือทั้งนั้น
ตังค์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 
โดนโจรปล้นไปหมดอ่ะหมดตัวแสนกว่า
ใช่ปะ